สวัสดีครับพบกับภูมิพาเพลินครับผมวันนี้ภูมิพาเพลินจะมีรถอะไรมาแนะนำก็คือเป็นรถของคนทำมาหากินเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับที่ใครๆก็ถามหานั่นก็คือ Isuzu นั่นเองเรามาดูกันเลยชวบพอเชิญพบกับ Isuzu 2.5 ตัว S นะครับผมคันนี้เป็นโฉมปี 2014 นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนจะกลายเป็น Minor Change 1.9 Blue Power นั่นเองครับผมคันนี้มีอะไรเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มด้วยไฟหน้านะไฟหน้าจะเป็น Halogen Multi Reflector นะครับผมเหลืองอ่อนๆแบบนี้การันตีแน่นอนว่าไม่เคยผ่านประวัติในการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมกระจังหน้าเป็นเดิมๆเลยครับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมเด่นชัดตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกแถมมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัว S เนาะต่อไปรองเท้า คันนี้นะครับล้อหน้าก็จะมาพร้อมกับกระทะโรงงานครับผมยางสภาพใหม่เอี่ยมอ่องใช้งานได้ดีครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ Spark เห็นไหมการันตีว่าเป็นตอนเดียว Isuzu แน่นอน มือเปิดจับเป็นโครเมียมนะครับตัดกับตัวรถทำให้ดูเด่นมากยิ่งขึ้นตัวตู้ก็จะเป็นตู้ขนาดมาตรฐานนะครับ2 เมตร 10ซึ่งตัวนี้ก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วทำให้คุณลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมส่วนทางด้านหลังนี้จะมาพร้อมกับกระทะผ่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ยางมิชลินครับผมยางบรรทุกนะครับสายบรรทุกหนักเนี่ยเขาจะรู้กันดี ต่อไปมาดูด้านหลังกันเนาะด้านหลังครับผม สีบางๆครับ แสดงว่าตูดยังสะอาดอยู่นะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันโอ้โห ตู้ใหม่นี่เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ภายในนะครับบุด้วยไม้อัดให้อีกหนึ่งชั้นนะครับผมเพื่อการกระแทกสินค้าตู้และสินค้าจะได้ไม่เกิดความเสียหายมากนะครับผมเดี๋ยวมาเช็คตูดกันหน่อยเนาะไหนๆก็เปิดแล้วมาดูเลยดีกว่า อย่างที่ภูมิบอกเลยนะครับผมก็คือด้านหลังเนี่ยเดิมๆเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับผมไม่เคย แกะเกาแน่นอนแสดงว่าคันนี้ตูดสะอาดเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดท้ายให้ดูหน่อยดีกว่ามาดูหน่อยเนี่ย ด้านล่างเป็นไงเนี่ย โอ้โหสะอาดครับผมเดิมๆจากโรงงานอย่างนี้ ถือว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีมากเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันไปภายในนะครับทางด้านคอนโซลก็คือสะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับผมถือว่าเจ้าของเก่าใช้มาอย่างดีตัวนี้ก็จะมีวิทยุ FM AM CD เดิมโรงงานนะครับผมแต่จะไม่มีบลูทูธนะครับตัวนี้ก็เกียร์เป็นแบบ5 สปีดนะครับผมกับอีก1 สปีดถอยหลังนั่นเองเบาะเป็นเบาะหนัง แข็งแรงทนทานครับดูดิเบาะไม่มีย้วยนะ ไม่มีล้มเลยก็คือเจ้าของเก่าก็คือถนอมค่อนข้างถนอมเลยและที่สำคัญนะครับคันนี้ และตรงช่องเก็บของทางด้านบนนะครับผมเขาจะมี รูเอาไว้ให้เราแบบสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวเนาะเลขไมล์นะครับผมคันนี้มาด้วยไมล์180,000เท่านั้นนะครับคันนี้อายุรถคือปี14เนาะก็เท่ากับอายุรถประมาณ8ปีตกปีละ 22,000 กิโลเท่านั้นนะครับวิ่งมาถือว่าไม่เยอะเลยนะครับอย่าลืมนะคันนี้มันเป็นรถตอนเดียวรถใช้งานนะครับไมล์ 22,000 เนี่ยแทบจะเท่ากับรถบ้านเลยทีเดียว ถือว่าไม่เยอะเลย และตัวนี้เป็นตัว S ก็คือจะมีกระจกโรงงานไฟฟ้าขึ้นลงอย่างนี้เลยเห็นไหมต่อไปไปดูหัวใจของรถมือสองครับผมป้าย ห้องเครื่องนะครับผมนี่เราเปิดให้เห็นจะๆเลยนะครับว่ามันสะอาดแค่ไหนและเดิมๆแค่ไหนดูสิ เครื่องนะครับคันนี้จะมาด้วยเครื่อง 2.5 นะครับอย่างที่บอกเลยเขาเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 1.9 Blue Power นะครับผมขนาดเครื่อง 2,500 cc นี้นะครับสามารถรีดแรงม้าได้ถึง 136 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับผม ก็เลยเป็นขวัญใจของคนไทยหลายๆคนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูประวัติเครื่องกันหน่อยเนาะ ทางด้านข้างครับผมน็อตเดิมๆนะสันเดิมๆคมๆครับผมมีแค่รอยปิดเปิด ธรรมดาของการใช้งานนะครับตัวแผงกันความร้อนเนี่ยก็ยังอยู่ดีอยู่เดิม ทำให้รู้เลยว่าคันนี้ประวัติสวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคาและโปรโมชั่นรถกันต่อเลยเจ้า Isuzu 2.5 ตัว S ปี 2014 คันนี้นะครับผมเป็น Spark ตอนเดียวร้านของเราขายอยู่แค่ 418,000 บาทเท่านั้นเองครับผมซึ่งเจ้าคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจอยากจะดาวน์เพื่อให้เงินในการผ่อนเนี่ยมันถูกลงเรามี 2 โปรโมชั่นมาแนะนำนั่นก็คือโปรที่ 1 ดาว 30,000 ครับทางร้านช่วยลดเพิ่มมาอีก 15,000 บาทหรือโปรดาว 40,000 ทางร้านช่วยอีก 20,000 กลายเป็น 60,000 บาทนะครับผมก็ทำให้ยอดจากคันนี้เหลือแค่ 368,000 บาทเท่านั้นเองครับผม ผ่อนก็น่าจะเหลือประมาณ 6,000 นะครับ7 ปีประมาณนั้นนะครับผม ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีนะครับผมสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ